หน้าพี่ไหม
โอ้ลูกพี่
คือ
แว่นลูกพี่แม่งได้วะ
จริงเหรอ
เอ้ยไม่ถามว่าทำไมถึง
ได้
พี่ชื่ออะไร
ใส่แว่นอ่ะ
ทำไมอะครับทำไมถึงใส่แว่นครับ
จุเม่
โอเคใส่ใจแล้วมันเจ็บครับ
น้องชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อจ้าจ๋าครับ
จนมาเห็นกับต
ชื่ออะไรนะ
จ้า
าจนพาใจมาเจ็บ
เอ้ยแต่ผมเห็นไอ้นี่อันนี้คุณเยอะ
โรงเรียนปิดเหรอน้อง
ใช่ครับติด
เลยนะแบบว่าคนที่ผมปัดอ่ะเขาบอกว่าเจอคุณเยอะมากเลยแต่ผมเพิ่งเจอเองครั้งแรกเนี่ย
ใช่เหรอ ใช่เหรอแล้ว
คุยกับน้องกัน
คุณเจอสาวๆบ้างไหมล่ะ
สวัสดีครับ
ไม่เคยเจอเลยครับไม่เคยเจอเลยครับไม่เคยเจอเลย
สวัสดีครับ
เรียนอยู่ชั้นไหนครับ
เหรอ
อยู่ม .6 ครับ
แต่ไปเองไปดูใน YouTube ผมได้นะมันมีอยู่เยอะเลย
อุ้ย 18แล้วเหรอ
ใช่
ใช่เหรอเจอสาวๆอะนะ
เฮ้ย
เอ้ย
ปิดเทอมเหรอปีหน้าเรียนคณะอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะสาแบบว่าแบบไหนก็ลองไปดูดูครับ
บัญชีครับ
เฮ้ยเรียนบัญชีเหรอ
จริงเหรอไหนขอดูบ้างสิอยากไปดูละ
เพื่อนพี่เรียนบัญอะไรนะ บรรลัย
ได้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 
เนี่ย เรียนบรรลัยเป็นหลักกันเนี่ย
ช่องนี้ครับชื่อช่องนี้ครับ
ใช่
ไอ้สดปะเนี่ย
ได้เลยครับอ่ะลูกพี่ชื่ออะไรเนี่ยลูกพี่ชื่ออะไร
อะไรนะ ไลฟ์อยู่
ชื่อโปรเจกต์ครับพี่ แต่ดูแค่วิดีโอนะไม่ต้องดู
โป
live stream นะ
ได้ครับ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 เดี๋ยว
ตอนแรกผมว่าจะเล่นเล่นหาลุงไงแต่แบบว่าจะไปเล่นวาโลต่อ
อ่า อ่าแล้วอันนี้คุณอายุเท่าไหร่เนี่ยคุณโปรเจกต์
20ครับพี่
อ่า
แต่เด็กในช่องผมว่าพี่หล่อหล่อกว่าผมอะผมว่าหล่อเหมือนพี่ภูอะไรเงี้ย
มันอันนี้มันต้องบอกด้วยเหรอครับผมนึกว่าคนดูน่าจะรู้กันอยู่แล้ว
<laughs>
หยอกครับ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 
แต่เขาว่าหล่อคนละแบบเขาว่าหล่อคนละแบบ
อ๋อเออมันก็มีหยอกบนเรื่องจริงอ่ะคนดูใช่ไหมเมื่อกี้ อ้าวแล้วอย่างนี้คุณโปรเจกต์เล่นเล่นเล่นแอปนี้บ่อยไหมครับเนี่ย
อ๋อก็เพิ่งมาเล่น3 เดือนนี่เองครับพี่
อ่าอ้าวแล้วคุณโปรเจกต์แบบเล่นทุกวันไหมหรือว่าแล้วแต่วัน
เออเล่นถ้าช่วงนี้ก็มาเล่นทุกวันพี่เพราะเด็กๆเขาอยากให้เล่น
อ่าเล่นช่วงกี่โมงเนี่ยปกติเล่นช่วงกี่โมง
ประมาณ3 ทุ่มครับพี่
อ๋อสามทุ่มถึงดึกเลยเหรอ
แล้วใช่ใช่ประมาณถึงเที่ยงคืนแล้วผมก็ไปเล่นวาโลแต่แบบเหมือนแบบว่ามันหลุดบ่อยเลยอันนี้เลยมาเล่นอันนี้ตามหาลุงพอดีตามหาลุงเอ
อ่าลุงเอเหรอ
ใช่ใช่ใช่ยังไม่เจอเลย
อ่าลุงเอเล่นอยู่เหรอตอนเนี้ย
เล่นเล่นเล่นครับ
อ๋ออ้าวแล้ว อันนี้คำถามเด็ดเลยนะคุณมีแฟนหรือยัง
ได้ได้ เพิ่งโสดอะดิเพิ่งโสดมาสี่เดือนเพิ่งโสดมาสี่เดือน
เพิ่งโสดด้วยเหรอ อ๋อก็คือโสดปุ๊บก็เลยปัดโอมิมาหาคู่ใหม่เลยเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ผมมีตะกะว่าถ้าผมโสดอะผมถึงจะเล่น แต่ถ้าแบบมีแฟนผมไม่เล่น มีตะกะแค่นั้นเอง
โอ้โห มันดูหล่อเป็นคนดีเลยว่ะ มันดูหล่อเป็นคนดีเลยว่ะคนดูเออดีว่ะ
ไม่ ไม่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 จริงๆไม่ตอนแรกที่ผมเล่นอะผมก็เคยแบบเคยมีคนคุยจากแอปนี้เลยนะแล้วก็แบบว่าเออแล้วก็เลิกเล่นไปแล้วก็เพิ่งมาเล่นตอนเลิกกับเขาไป4
จริงเหรอ
เดือน
อุ้ยใช้ได้ว่ะเอ็งแม่งโคตรคนดีเลยว่ะ
<laughs> ไม่ได้ดีขนาดนั้นไม่ได้ดีขนาดนั้นครับ
มีเอ้ยมีคนพิมพ์มาคุณโปรเจกต์อันนี้ไม่รู้จริงไหมเขาบอกว่า เชื่อแหละครับว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นวันนั้นยังเห็นควงสาวอยู่เลย
โอ้ ไม่มีครับไม่มีไม่มี
จำผิดคนเหรอ
ไอ้ไม่ไม่อันนั้นถ้าแบบว่าเป็นคนคุยอาจจะมีอยู่แต่ถ้าเป็นแฟนไม่มีนะ
อืม
มันก็ต้องมีบ้างแหละคนคุยอ่ะ
เห็น เห็น เห็นไม่ซ้ำหน้าบอกคนคุย อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เพื่อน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 ครับเพื่อนเพื่อน
อ๋ออันนี้คือเพื่อนเหรอ
เพื่อนครับผมไม่เคยเลยครับเป็นเพื่อนกันแบบ make friend yeah
อ๋อ friendly
yeah
อ่าอุ้ยจริงนะเนี่ยเราเป็นคนดีเนี่ย เออใช้ได้ว่ะใช้ได้ว่ะคุณโปรเจกต์
แน่นอนครับ แน่นอน
และนี่คือคุณทำช่องแต่ในYouTube เหรอ
ทำ
ใน TikTok อันนี้คือไลฟ์อยู่ไหมอ่ะ
ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์อยู่ใน YouTube ครับแต่แบบว่า TikTok ผมเองเชื่อป่ะผมโดนบินไปสี่รอบอะ
อ่า บินทั้งช่องเลยเหรอ
<laughs> โดนบินไปสี่รอบอะ
ใช่ บินบินทั้งช่องคือไม่ใช่แค่บินไลฟ์ใช่ไหมคือทั้งช่องเลย
ใช่ครับบินบินทั้งช่องเลย
โหโคตรสวยอ่ะ
บินไปสี่รอบอะผมว่ารอบที่สี่นี่ไม่ควรละ คือผม
มันไม่ควรตั้งแต่รอบที่สองละ
ไม่เองใช่ว่ารอบสามปุ๊บผมแบบไม่นั่งอ่านกฎตั้งแต่รอบแรกตั้งแต่ข้อหนึ่งยันข้อ10อะ
มันแล้วมันโดนแบนเพราะอะไรจากไลฟ์เหรอ
โดนไม่ผมทำคลิปเกี่ยวกับวอซี แล้วแบบว่ามันมีเด็กพูดคำหยาบหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ครับใช่ใช่มันโดน
อ๋อปกติชอบเล่น WarZ เหรอ
ใช่ใช่ปกติผมเล่น WarZ มาตั้งแต่แรกเลย
อืม
เขาก็ผมเล่นเก่งไงผมเลยพยายามเล่น แต่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะเดี๋ยวโดนคนเกลียด
ไม่ผมพอรู้อยู่แล้วคุณไม่ได้เก่งขนาดนั้น
แต่พอดีมีคลิป400กว่าคลิปแบบไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่า
คลิปไปแจกเซ็ตเขาหรือเปล่าครับพี่
เฮ้ยอันนี้ก็ กินแต่ก็มีตังกินขนมมาไม่รู้ว่าแจก
นี่ ใช้ได้ว่ะใช้ได้ว่ะ
อันนี้หยอกเล่นนะหยอกเล่นแต่เดี๋ยวมีคนด่านะ
แล้วปกติ เรา <laughs> ไม่มีใครช่องผมมันเลื้อนเต็มระบบอยู่แล้วแบบว่าเขาไม่ค่อยด่ากันเอางี้เอาอุ้ยกระตุก
อ่า ว่าไงครับว่าไง
เอาแล้วผม อยากรู้ว่าแบบว่าคุณไลฟ์แบบโอมิอย่างเงี้ยแบบปันคนเหรอหรือว่ายังไงอะ
ผมไม่รู้ว่าผมคุยปกติอะ
อ๋อก็คุยกับเขาปกติเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออดีเนาะดีเนาะเออดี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 แบบว่า
เฮ้ยแต่มีสาวเยอะๆคุยอันนั้นเลยนะแบบ ผมเคยคุยกับผู้หญิงในแอปเนี่ยเองว่ากี่ชั่วโมงเองเคยแบบคุยกับผู้หญิงนานสุดกี่ชั่วโมงเลยป่ะถามแบบนี้
ไม่ผมไม่ก็คุยอะ10 นาทีผมก็ไปแล้ว
ผมคุยกับวันนั้นยัน3 ทุ่มยันตี 3อะ คุยคนเดียวอะ ผมไม่รู้ว่าเขาติดคารมผมหรืออะไรนะ จริง
อันนี้ประโยคบอกเล่าหรือประโยคอวดวะคนดูผมเริ่มงงละ
ๆเอ้ยพูดจริงๆพูดจริงๆนี่พูดจริงๆผมก็ยังอึ้งเลยว่าเขาคุยกับผมทำไม
เออเอางี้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 ผมขอถามอีกคำถามหนึ่งแล้วเดี๋ยวผม
อ่ะเดี๋ยวเองรู้ว่าเขามาเล่นเพราะอะไรอ่ะคนนี้ผมแบบผมยังจำได้อยู่เลย
แยกยะ อ่ะเขาเล่นเพราะอะไร
เพราะเองอ่ะเขาว่าเห็นคนนี้เล่นเลยอยากเล่นตาม
อ๋อแต่อ๋อดีว่ะอยากเห็นคนนี้เล่นแล้วอยากเล่นตามแต่ไม่ตามหากูเจอคนอื่นไปนั่งคุยกับคนอื่นเออดีว่ะ
เพราะเขาบอกว่าเออเพิ่งมาเล่นวันนี้เลยพี่เพิ่งมาเล่นวันนี้เลยงั้นพี่เอ้าแล้วไปพี่ไม่ไปหาคนนั้นอ่ะก็เห็นคุยกับน้องน้องน่ารักดีเงี้ยเขาพูดอย่างเงี้ย ผมก็อ๋อโอเคครับพี่
ดีว่ะคนดู คือกูมันไม่มีโชคหรือว่าอะไรวะแม่งกูเจอแต่อะไรก็ไม่รู้
อันนี้
กูเจอแต่เด็กเกรียน
ผมพูดจริงๆนะอันนี้ผมพูดจริง
ดีด้วยว่ะ ดีว่ะเอ้ยแป๊บนึงผมสามารถตัดคลิปไปลง
ๆดี
TikTok ได้ไหม
ได้ได้ครับพี่ยินดีเลยครับยินดียินดีเลยครับพี่
ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหมได้ใช่ไหมเอออ่ะมาคำถามผมแล้วคำถามสุดท้ายคำถามสุดท้าย
ได้พี่
เออ แบบแป๊บนึงครับคุณโปรเจกต์เออ มัน
แฟนเรียกหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับหมายถึงเองอะครับ
เอาเอา
ตรงแถวแถวหูฟังครับมันโดนอะไรหรือเปล่า
โดนอะไรพี่อ๋อโดนหลอกเหรอ
มันรู้อ่ะคนดูอ่ะไม่หนุกแล้วอ่ะไม่หนุกแล้วอ่ะ
เอ็งเชื่อป่ะมุกผมเพิ่งโดนมุกแบบผมเคยโดนมุกเมื่อวานนี้มั้งเขาบอกว่าเฮ้ยเธอเพราะว่าหน้าเธอเป็นอะไรไม่รู้อะลองมาใกล้ๆเดี๋ยวผมว่าอ๋ออยากจุ๊บหรือเปล่า ผมเลยจุ๊บไปทีนึงเขาเลยแบบว่าอุ๊ยไม่สนุกเลยโหรู้ทันตลอดเขาเลยอย่างเงี้ย
มันน่าหมั่นไส้มากเลยว่ะ คนดูครับตั้งแต่เราผมเล่นมาผมยังไม่เจอใครหน้าหมั่นไส้เท่ามันแล้วผมพูดจริงๆแล้ว
เออ
<laughs> ได้เลยคุณโปรเจกต์งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะคุณโปรเจกต์
งั้นเจอกันครับพี่สวัสดีครับ
ได้เลยได้เลยไว้เจอกันไว้คุยกันคุณโปรเจกต์ดีใจที่ได้เจอนะดีใจที่ได้เจอนะครับ
เหมือนกันครับพี่เหมือนกันครับ
ได้เลย bye bye คนดูช่องคุณโปรเจกต์ด้วยนะ
เอ้ยผมเอาไปลงได้ด้วยใช่ไหม
ได้เลยลุยเลยคุณโปรเจกต์เต็มที่
งั้นเจอกันนะครับพี่
ได้เลยครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
อุ้ยน่ารักนะ